ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Palworld กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีวิธีการปั๊มทรัพยากรในรูปแบบของ Blueprint ปืนระดับ Legendary โดยใช้เพียงแค่ Monster Boss แค่ แปด ตัวเท่านั้น แล้วเราสามารถปั๊มได้แบบไม่จำกัดจนกว่ามันจะ drop Blueprint มาให้เรา ซึ่งจะมีวิธีการทำในรูปแบบไหน และเราจะทำได้ด้วยวิธีอะไร ก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองตรงร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะไปทำการเริ่มล่าบอสนะครับที่มันมีการ drop เราต้องรู้กันก่อนว่าบอสตัวอะไร drop blueprint อะไรบ้างนะครับถ้าเป็นซูซาคุที่ผมอยู่เนี่ยจะเป็นลูกซองเนาะแล้วก็จะเป็นพวกพาราดิอุสนะครับนั่นจะเป็น drop พวกชุดนะครับฟอสตาเรียนอตนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นพวกไรเฟิลนี่แล้วขยับลงมาในส่วนของเจดากอนจะ drop เป็น RPG เบลซามุสนะครับไอ้นี่น่าจะ drop เป็นพวกปืนระยะใกล้นี่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นปืนอะไรนะครับถ้าเป็นพวกหน้าไม้ก็จะมีในส่วนของบูชิแล้วก็คิงปาก้าแล้วก็ถ้าเป็นปืนพกทองนะครับก็จะเป็นปิโคนะครับอันนี้คือเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวอะไร drop นะครับหลังจากนั้นเราก็จะไปทำการเริ่มลากเลยทุกคนนี่ตอนนี้ผมก็อยู่กับตัวละครซูซาคุนะครับก็ยิงไปก่อนเลย นี่ล่อมา เราจะทำการจับเท่านั้นนะครับเพราะว่าโอกาสที่เราจะได้นะครับนั่นก็คือในการจับแล้วก็หรือว่าการฆ่านั่นแหละมันก็มีโอกาสได้แต่ผมว่าจับมันน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับ ผมเอาซับบอลชมพูแล้วกันโอเค เราจะพยายามไม่ยิงอะไรเพิ่มนะครับให้เจดากอนจัดการเลย ทำให้แก้ตายก็พอแล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ให้ติดได้ง่ายๆ อายุที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเลเวลสี่สิบห้า อุ้ยอุ้ยโดนโดน โอ้ มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดไหม เอ้ยจบครับลูกเดียวจบ drop ไหมอ่าอันนี้มันจะไม่ drop นะครับผมเห็นไหมมันจะ drop ทางด้านซ้ายก็มีโอกาสได้แล้วก็ไม่ได้แต่ตอนนี้คือเราได้บอสมาไปที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเมื่อเราได้บอสนะครับให้ทุกคนไปที่เทคโนโลยีนะครับแล้วก็เลื่อนไปหาบอสตัวที่เราล่าเมื่อกี้ เมื่อเราล่าเสร็จแล้วครับมันจะเป็นรูปภาพขึ้นมาเนาะ เราก็เลื่อนไปหาครับว่าบอสตัวนั้นอยู่ตรงไหนนะครับแล้วเราก็จะทำการวิจัยเทคโนโลยีไปเลย นี่อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เลเวลสี่สิบสุสคุเนาะผมก็กดวิจัยไปได้เลยมันใช้มาสี่ point นะครับเมื่อเราวิจัยอานเสร็จนะครับให้ทุกคนกลับไปทำอานตัวนั้นนะครับปุ๊บเดี๋ยวผมก็จะ ขี่ไปก่อนเลยนี่เจดากอน ถ้าจุดที่ใกล้สุดอ่ะข้างหลังหมู่บ้าน ซึ่งวิธีนี้นะครับวิธีการปั๊มแบบไม่จำกัดคือเราใช้แค่บอสเพียงแค่ตัวเดียวนะครับแต่ที่สำคัญคือคุณจะต้องมีอานขี่ของตัวนั้นๆกันก่อนนะถ้าเรายังไม่ได้ทำอานแนะนำว่าให้ทำอานให้ครบก่อนที่เราจะเริ่มทำการปั๊มนั่นเอง เมื่อผมได้ตรงจุดนี้เสร็จปุ๊บอ่ะผมก็กลับมาบ้านแล้วเราก็มาทำการสร้างอานของซูซาคุกัน แต่ต้องบอกกันเลยว่าวิธีนี้มันทำได้แค่ครั้งเดียวมอนตัวนั้นจะไม่สามารถกลับมาใช้อีกได้นะครับก็คัดดีๆเนาะเอาตัวที่เราไม่ได้ใช้จริงๆผมก็มาดูว่าอ่ะซูซาคุผมต้องใช้อะไรบ้าง อันนี้ของพาราดิอุสผมเรียบร้อยละ ซูซาคุผมต้องหาแท่งโลหะบริสุทธิ์อีกยี่สิบห้าก้อนนะครับแท่งโลหะบริสุทธิ์ไปเก็บที่บ้านสอง เพราะตอนนี้เราย้ายทำเลกัน ดูทรงแล้วน่าจะได้ออกจากเซิร์ฟนี้เร็วๆนะครับน่าจะไปทำเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์เดี่ยวเล่นคนเดียวนะครับ เพราะว่ามันบวกหลายๆอย่าง ปุ๊บเราก็ไปหาได้ไงแท่งโลหะ เมื่อกี้เราใช้เท่าไหร่นะครับยี่สิบห้าใช่ไหมไอ้สี่สิบห้า เราเอาไปสักจากนั้นเราก็กลับบ้านหนึ่งกันนะบ้านสามมาแล้วนะครับแล้วจากนั้นเราก็ทำการสร้างอานได้เลยแล้วก็ให้อนุบิสนะครับในการทำงานฝีมือปุ๊บ หมุนไปหมุนไป ในระหว่างที่เรารออานนะครับแล้วก็ให้เราดูแบบต่อนะครับตัวไหนที่เรายังไม่เคยล่าแล้วก็ถือว่าล่ามาแล้วแต่ยังไม่เคยทำอานนะครับแนะนำว่าให้ไปทำอานให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจุดที่เราจะไปต่อมันจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับในการปั๊มแล้วนะครับผม ตอนนี้อานใกล้เสร็จแล้วเมื่อเราได้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปที่ monster ที่เราทำการล่ามานะครับตอนนี้ผมก็ล่าสะสมมาเกือบจะครบทุกตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเอาตัวเมื่อกี้ก่อนที่เราล่าไป ซูซาคุ อ่าซูซาคุเด้งเข้าตัวผมนะผมก็จะเอาจอมันไทยออกนี่ออกเจ็ดดากอนตัวนี้ออก อันนี้ก็จะเป็นบอสที่ผมล่าไว้นะครับผมก็จะมีทั้งส่วนของบูชินะครับเนโครมัส เบลซามุสแล้วก็เจ็ดดากอนผมก็เอาใส่เข้าไปครับเจ็ดดากอนใส่เข้าไปเบลซามุสเพราะว่าเราต้องการแปลนเนาะแล้วก็เนโครมัสผมน่าจะยังไม่ได้ทำอานนะครับเพราะว่ายังไม่ได้วิจัยแล้วผมก็เก็บไว้ก่อน แล้วไปเอาบูชินะครับใส่เข้าไป นี่หรือว่าจะเอาไปด้วยก็ได้นะเราก็สามารถเอาไปด้วยก็ได้อะไปเอาไปให้หมดเลยเมื่อเราเอาไปครบแล้วนะครับจากนั้นนะครับทุกคนให้เลื่อนไปตรงจุดนี้นะครับหรือไปจุดไหนก็ได้ครับที่มันเป็นระดับน้ำทะเลตรงแถวนี้ก็ได้เหมือนกันตรงนี้ก็ได้ตรงนี้โล่งๆ ต้องเป็นระดับน้ำทะเลซึ่งมันจะเป็นโอกาสบั๊กน้อยที่สุดนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราทำบั๊กเนี้ยครับมอนมันจะจมดินนะแล้วก็หาพื้นที่ที่เป็นระดับน้ำทะเลตัวแรกที่ผมอยากจะลองวัดดวงก่อนนะครับน่าจะเป็นเบลซามุสและจากนั้นครับให้ทุกคนไปที่มีดนะครับนะครับ มีดแล่เนื้อนะทุกคนเข้าไปปุ๊บที่เหลือเอาออกให้หมดเลยถือแค่มีดแล่เนื้อนี้ไว้นะจากนั้นก็เรียกออกมาครับปุ๊บ กดคีย์ นี่ประมาณนี้จังหวะจะเป็นง่ายๆครับก็คือเวลาเราเรียกมาใช่ไหมกดเลขสี่นะครับแล้วก็กดชำแหละมันจะสับสามครั้งหนึ่ง สอง แล้วก็สามแล้วก็กดคีย์ขึ้นไปครับเห็นไหมของก็จะ drop มา แล้วกดลง โอ้โหชิบหายแล้ว เห็นไหมก็จะมีของ drop ลงมาครับ drop จากฟ้า เรียกกลับขึ้นมา เก็บของไปอ่าอันนี้เราได้ถ่านหินครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอารยธรรมใช่ไหม จากนั้นเรียกกลับมาอีกรอบหนึ่ง มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะจมดินลงไป แล้วกดชำแหละอีกรอบ หนึ่ง สอง แล้วก็กดขี่ครับ จังหวะที่มันหายเซ็นเซอร์ครับ กดขี่ แล้วก็กดลง ตัวเราจะกระเด็นหน่อยนะ นี่ แล้วก็จะ drop ลงมาอย่างนี้ เอ้ย เหมือนจะมีของเพิ่ม อ่า ได้เป็นชิ้นส่วน ชิ้นส่วนไป แต่สังเกตไหมว่า บอสที่เราใช้ไปเมื่อกี้ครับ ก็ยังคงอยู่กับเราเด้อเว้ย เห็นไหม เฮ้ย เราก็สามารถปั๊มได้ไม่จำกัดครับ ปั๊มต่อ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม จังหวะที่มันปุ๊บ เราก็กดขี่ ก็กลับกันมาแล้วนะครับทุกคน เมื่อกี้ของก็ drop แล้วมันเกิดการ bug นิดหนึ่งนะครับ เราก็จะใช้วิธีเดิมนะครับในการปั๊มต่อนะครับ แต่ตอนนี้คือเบลสมุทเราไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราไปปั๊มตัวที่เป็นอ่าซูซาคุหน่อยละกันนะครับ ตัวซูซาคุเราได้ใช้อยู่ เราก็จะเรียกซูซาคุมา นี่ กดขี่เราก็สามารถขี่ได้นะครับ แต่ตอนนี้คือตัวเรา bug เห็นไหม <laughs> ตัวลอยตัวลอยร่างแยกร่างแยกสักนิดอยู่ข้างบน จากนั้นครับกดเหมือนเดิมเลขสี่แล้วกดชำแหละครับ กดขี่ จากนั้นก็กดลงปุ๊บ โอ้โห ลอยสูงจ้า เหมือนแถวนี้จะบั๊กนะทุกคน แล้วก็ย้ายทำเลปุ๊บ เรียกซูซาคุกลับมา รอของ drop ก่อน ของมันจะ drop ลงมาจากฟ้านะครับ เห็นไหม ซึ่งวิธีนี้เราสามารถปั๊มได้เรื่อยๆนะทุกคน จนกว่าเราจะพลาดกดขี่ไม่ทัน มาของตกมาแล้ว เป็นกระดูก เป็นแท่งโลหะคูณสาม เอานี่ไง ข้างล่างอันนี้มี นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้เราสามารถปั๊มทรัพยากรในส่วนอื่น ไม่ว่าจะเป็นแท่งโลหะพาวนะครับ เป็นพวกควอตซ์บริสุทธิ์หรือว่าโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของแท่งโลหะบริสุทธิ์ก็มีเหมือนกัน รวมถึงแท่งโลหะปกตินะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับเราสามารถปั๊มได้เรื่อยๆและมีโอกาสออกในระดับของบูปรินท์นั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้ครับก็อยู่ที่จังหวะแล้วก็ลองหาพื้นที่ที่มันไม่ได้จมดินนะครับ เพื่อที่จะได้กดติดได้ง่ายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นวิธีการฟาร์มบูปินแบบไม่จำกัดเพียงแค่ monster บอสหนึ่งตัวนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ